กูกลัว เสียวจังเลย
เขาติดจากถังเลยนะ
ครับพบกับช่องภูมะขวัญครับวันนี้ พบกับวันนี้ภูมาเก็บไข่เบียด EP 3นะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันเก็บไข่เบียดของภูนะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขา
นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรา จะไปไหนครับ นี่
ตัว
สี
สีส้ม
สันสวยเป็นสีส้ม
เป็นสีส้มแล้วเป็นควานแล้วแต่ภูไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร แต่ภูรู้ว่ามันเป็นคานเพราะว่าเล็บขาว
เพราะว่าเล็บเขาขาวสีขาวใช่ไหมครับ
แล้วภูชอบสีสวยๆด้วย
นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
ใช่ มันวางไข่แล้วเดี๋ยวสิว่ามันจะได้ไข่กี่ฟองอันนี้ข้อที่3แล้ว
คอกที่3ของเราเนาะ คอกที่3แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่า สายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหนยังไงใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมยังไม่แน่ใจ
คือสีเหมือนกันมาก เสียงเหมือนกันมากแต่เกิดมาภูคิดว่ามันน่าจะออกเป็นสีแดง
แต่ตัวผู้จะ สีแดงเนาะจะสีเข้มๆนะ
ๆอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่แพงสุดละ
นั่นแน่
สำหรับที่ภูเลี้ยงมา
รู้ด้วย ดูตัวผู้ของภูสิคอเขา
มันผสมพันธุ์แล้วมันคอดำอยู่เลย
เขาจะผสมพันธุ์เขาเป็นช่วง พร้อมผสมพันธุ์เนาะ
ใช่
คอเขาเลยเป็นสีดำนะ
สีดำ ใช่เดี๋ยวเรา
มันหรือว่ามังกรเคราเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งเบียดของเราเขาเรียกอีกอย่างว่ามังกรเครา
มาดูกันว่าเบียดของเราดูซิว่าจะมีไข่กี่ฟอง
ใช่ดูแม่พันธุ์เมื่อกี้แม่เอาแม่เขาตัวแม่เขาออกมา
ออกมาท้องรีบเป็นแผง คือแบบแม่
หิวน้ำเอาแช่น้ำอาบน้ำเรียบร้อย
หิวน้ำมาก
แต่ว่าไม่กินอาหาร
แต่มันยังไม่กินอาหารสงสัยมันกินน้ำจนอิ่มแล้วมั้ง
ไม่รู้ นั่นน่ะสิต้องรอสักพักปะ
แบบโอเค
เดี๋ยวเราเอา
เขาไปเก็บก่อน
พ่อกับแม่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราไปดูไข่กัน
โอเค
นะครับ
ทุกคนครับแล้วอุปกรณ์ที่จะเตรียมใส่ไข่ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือเป็นกากมะพร้าวครับ เพราะว่าครั้งก่อนผมใช้กากมะพร้าวแล้วมันออกมา หมดทุกตัวเลยเดี๋ยว
กับมะพร้าว
เราก็จะขุดเดี๋ยวเราต้องรีบขุดแล้วเพราะว่าฝนจะตก
เราเตรียม ฝนจะตกนะพี่ภูเร็วๆภูจะเอามุมไหนก่อน
แล้วขุดตรงนี้ก่อน คือคิดว่ามันอยู่ตรง มันติดมันเมือกมันยังติดอยู่อะ
อุ้ยทำไมเขาติดอ่ะ
แล้วทำไงดีอะ
เดี๋ยวลูก ฟองอื่นติดไหมอุ้ย
ไม่ต้องระวัง มันต้องดึงเบาๆอะ กูกลัว เสียวจังเลย
เขาติดจากถังเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไงดี
เดี๋ยวแม่ปล่อยมือสิ
ผูกเสียว
นี่ไง ติดกันเป็นห่วงเลย เอาออกมาสิ
กูเสียว
เขาจะฝ่อไหมเนี่ย
กูเสียวมันจังเลย
แล้วเราจะเอาออกยังไงอะ หรือว่าเรารีบเก็บเกินไป
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่มันเหมือนมีสีชมพูอะลูก
เราจะต้องรอให้ไข่มันแห้งก่อนอะ
เอาข้างในออกได้ไหม อุ้ยไข่เขาติดกันค่ะเนี่ย เราไม่รู้นะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะ
ไข่ฟองนี้ยังเหลืองอยู่เลย
อุ้ยหรือว่ามัน
แต่เขาเพิ่งฟักไงแม่มันอาจจะมีน้ำเมือกติดอยู่ก็ได้
เราต้องรอเราก็ไม่ทราบเนาะ เพราะแม่เห็น ตัวแม่มันดิ้นรนที่จะออกจาก กล่องที่เราให้เขาฟักแล้วไง
แล้วนี้ผู้แก่ยังไงผู้เสียวอ่ะ ผู้เสียวันนี้ผู้เสียสองฟองเนี้ย
ได้ไหมลูก
กลัว
นี่ถ้าใครรู้นะคะบอกเราด้วยนะคะช่วยคอมเมนต์บอก เราด้วยเพราะเราก็เป็นมือใหม่ ยังไม่รู้ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ ได้ไหมครับพี่ภู ครับ
เปลือกไข่ยังอ่อนอยู่เลยแบบแม่เปลือกไข่เกือบแตก
นิ่มติด
มันนิ่มติดมันเป็น
อุ้ยเนี่ยเห็นไหม เขาจะรั่วไหม
ทำไงดีอ่ะแม่มันเกินอ่ะ
มันเกินยังไงลูก
มันเกินจากถังอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยทำใหม่แต่ที่แน่ๆ
แม่ตัวนี้คือ
เราต้องหาวิธีแกะออกก่อนพี่ภู เราไม่รู้อ่ะ นะมันจะกลัวไข่ฝ่อจังเลยแม่เป็นห่วงไข่ กลัวไข่ฝ่อเราทำไม่เป็นนะ คุณพ่อก็ไม่อยู่
ไข่เหลืองฟองน้ำมันดูแปลกๆอ่ะ
ดูแปลกๆใช่ไหมนี่ไข่ตรงนี้แปลกๆนี่ที่ไข่ตัวนี้
นี่ไข่บางฟองที่เห็นเส้นเลือดด้วย
มีเส้นเลือดด้วยอ่ะ นี่มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มี12ฟองอยู่ตรงนี้นับที่12 13 14โอ้ยมันพันกันมันเกาะกันเป็นก้อนพลุงพลังเลยเดี๋ยวต้องรอสักพักก่อน
สักพักให้มันเริ่มแห้งก่อน
กลับเก็บไว้ที่เดิมเหรอไม่ได้นะ เราจับเขาแล้วนะเราต้องเอาเขาไปฝักละ มาเดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้ภูก็แกะไข่ออกมาหลังจากที่มันติดเป็นก้อนภูแกะออกมาแล้วภูนับแล้วครับ
ได้ทั้งหมด
ครั้งนี้ได้เยอะมากครับได้29 ฟอง
ได้29 ฟองและนี่นะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ภูด้วยครับเพราะภูไม่รู้มันติดกันเพราะว่ามันเป็นอะไรแล้วก็มีไข่สีเหลืองภูไม่รู้
เนี่ยเรามีไข่สีเหลืองอยู่
สี ภูไม่รู้มันฝ่อหรือว่ามันเป็นอะไร
2 ฟองเนาะแล้วก็เราเก็บไข่ครั้งนี้เราเจอว่าไข่มันติดกันเป็นก้อนเราก็ไม่รู้ว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะเป็นเพราะอะไร
ภูคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะมันเพิ่งวางไข่ก็ได้เพราะว่ามันมีน้ำเมือกอยู่
มันยังไม่แห้งใช่ไหม เวลาวางไข่ก็จะมีน้ำเมือกออกมาใช่ไหมครับ
ใช่
มันยังไม่แห้ง
ภูคิดว่าเป็นอันนั้น
และที่แม่เป็นห่วงที่สุดคือแม่กลัว
มันฝ่อ
ไข่กลัวเป็นไข่ฝ่อ นะเพราะว่าเรา
ครั้งนี้ได้เยอะมากแล้วเป็นพันธุ์ที่แบบแพงสุดละ
ได้เยอะ นะที่เป็นสีที่สวยแบบที่เราอยากได้นะสีสวย
ใช่ เป็นพันธุ์ที่แพงสุดสำหรับกิ้งก่าของเราเลย
นะเราชอบสีแบบนี้นะ
ใช่
เราต้องมาลุ้นอีกทีว่า
ดีว่า จะรอดไหมคอกนี้
<laughs> เนาะได้เยอะมากเป็นตั้ง29 ฟอง
9 ฟองเกือบ30ฟองเลยนะ
เพราะครั้งแรกเราเก็บได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
18แล้วก็เสียไป 1ฟองแล้วข้อที่2ก็เก็บได้21แล้วข้อนี้ได้29
18 ฟอง 21 29เยอะมากแต่ว่ามัน
ไม่รู้มันจะเป็นไข่ฟองไหม
ถ้าเราเจอไข่นี่นะคะเราเจอไข่สีเหลือง
ใช่เดี๋ยวเราก็จะต้องมาร์กไว้
มาร์กไว้
เพื่อว่ามันจะ
ไม่พลิกไข่นะ
ไม่พลิกแล้วแต่ก็พลิกได้แต่ต้องพลิกให้น้อยที่สุด
เดี๋ยวเราก็ต้องคอยเช็คเขา
แต่เราจะไม่พลิกดีกว่า
ใช่เราหลีกเลี่ยงเราจะไม่พลิกดีกว่า นะคะเพราะเรา
ใช่
แล้วเราค่อยเปิดเช็คดู นะ
โอเค เดี๋ยว
ช่วยเป็นกำลังใจให้ภูด้วยแล้วมีอะไรใครที่ดูคลิปนี้นะคะช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยว่ามันใช่ค่ะมันเป็นอะไรนะคะคุณแม่คุณลูกก็ไม่รู้สักอย่างเลย
พูดด้วย เล่นบอกด้วยว่ามันเป็นอะไร รู้เหมือนกัน อันนี้คือประสบการณ์ที่เราเป็นมือใหม่
ใช่เราครั้งแรกของเราเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราเจอแบบนี้เราต้องทำยังไงนะครับเนาะ พี่ภูไปเราต้องเก็บไข่เบี้ยละ
เพราะฝนจะตกแล้ว
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องภูภูแอนพาขวัญด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย
ต้องลุ้นดูถ้าเกิดรอดแล้วก็ต้องดูอีกทีว่าจะเป็นสีอะไร
นะไม่ว่าต้องสีสวยแน่ๆเลย
ใช่สีเข้มด้วยแน่นอน